พามาดูสาวสุรินทร์ของแท้ มีอายุกว่า 89 ปีนะคะ ก็กำลังที่จะทำก็คือเขาเรียกว่าบายศรีเนาะ บายศรีง่ายๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช้คำศัพท์ถูกไหม แต่ถ้าเป็นสาวสุรินทร์นะคะ และโดยเฉพาะเป็นผู้หญิง งานแบบนี้ต้องทำเป็น เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะให้ความ เขาเรียกว่าถ่ายทอดสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมทางสุรินทร์มีการเซ่นไหว้ตลอดก็จะมีการต้องเย็บอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเย็บบายศรีนี่แหละ เย็บง่ายๆเนาะ ก็จะเย็บเป็นกรวยด้วยใบกล้วยนะคะ 5 อันด้วยกัน แล้วก็จะเอาดอกไม้มาเสียบ สำหรับดอกไม้ของแอดก็วันนี้ใช้ดอกพุดนะคะ ที่ปลูกเอง แล้วก็คุณแม่กำลังเย็บนะคะ แอดก็ไม่ได้เรียนเลย มัวแต่ถ่ายวิดีโอนะ จริงๆต้องเรียนรู้นะเนี่ย เป็นสาวสุรินทร์ปลอมนะคะ แอดเนี่ยปลอมนะ ทำไม่เป็น ยังทำไม่เป็นนะ ก็พอทำแต่ว่าทำไม่คล่องนะคะ และวันนี้ทำไมจะต้องมีการทำอันนี้ เพราะว่าจะมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าทางภาษาบ้านเราจะเรียกว่าแซนโดนตา แซนก็คือเซ่นไหว้ โดนตาก็คือปู่ย่าตายายนะคะ ก็เลยเป็นคำว่าแซนโดนตานั่นเอง ก็ใน1ปีจะมี1ครั้ง คนที่เป็นชาวสุรินทร์เชื้อสายเขมรนะคะ ก็ลูกหลานเนี่ยก็จะมากันครึกครื้นและก็จะมารวมตัวกันที่บ้านพ่อแม่นะคะ ใครที่ออกเรือนไปก็จะนำสิ่งของมาไหว้นะคะ มาร่วมเซ่นไหว้ด้วยนะคะ แต่ปีนี้แอดก็ไม่ได้ให้พ่อ ไม่ได้ให้พี่นะคะ
ดูรอนั่น
พี่ๆทั้งพี่เขยที่พี่สาวแอดเสียชีวิตไปแล้วทั้ง แล้วก็สำหรับพี่ทั้งสองอีก2คนนะแอดก็ไม่ได้ให้เขานำของมานะคะ เพราะว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ปู่ย่าตายายจะเข้าใจเนาะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เราก็จะเซ่นไหว้ร่วมกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเราด้วยนะ ปู่ย่าก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ ก็คือการทำบุญ เราก็ควรที่จะไม่เดือดร้อนตัวเราและก็คนอื่นด้วยค่ะ อันนี้ก็คุณแม่ก็เสียบดอกไม้นะ แต่คุณแม่อยากได้ดอกดาวเรือง แต่มันไม่มีนั่นเองเนาะ ก็เลยใช้ดอกพุดไปนะคะ อันนี้ก็ มีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าใครคิดจะปลูกดอกไม้ก็ควรปลูกดอกไม้ที่มันมีประโยชน์ เดี๋ยวก็จะไปหาดอกไม้อีกดอกหนึ่งมาปลูกนะ เพราะว่าการทำบายศรีนี่ทำบ่อยมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าแซนโดนดาเขาทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ยุ่งจริงๆค่ะ ไปแล้วค่ะ